แดนวรเวชเคลื่อนไหวล่าสุด แดนวรเวชเคลื่อนไหวแล้ว หลังขอแพทตี้แต่งงาน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มหล่อมากความสามารถ อย่างแดนวรเวชที่ล่าสุดได้คุกเข่าขอแฟนสาวนางเอกแพทตี้อังศุมาลินแต่งงานแล้ว โดยล่าสุดแดนก็ได้ออกมาโพสต์แล้วหลังขอแพทตี้แต่งงาน เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับต่างเฮสนั่น เมื่อคู่รักชื่อดัง แดนวรเวชดานุวงศ์และแพทตี้อังศุมาลิน ศิรพัฒน์ศักดิ์เมธา ได้ขึ้นแทนว่าที่บ่าวสาวแล้ว ทางด้านหนุ่มแดนและแพตตี้ได้โพสต์แจ้งข่าวดี หลังหนุ่มแดนทำเซอร์ไพรส์ขอแพตตี้แต่งงานแล้ว ล่าสุดหนุ่มแดนได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรม แอทแดนวรเวชโพสต์ภาพตัวเองหล่อเท่ พร้อมแคปชั่นบอกว่า ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับเรา รู้สึกอบอุ่นใจมากๆเลย ส่วนใครที่อยากรู้ว่าผมขอน้องแพทที่ไหนอย่างไร รอดูคลิปที่ช่อง YouTube แดนแพทตี้พรุ่งนี้ได้นะครับ ผมแอบเก็บโมเมนต์มาฝากทุกคนด้วยแหละ แฮชแท็ก ซี ดี โกลเวอร์ ที เอช งานนี้แฟนคลับต่างกดไลค์และจับตารอชมคลิปพิเศษนี้เลยค่ะ